จะเห็นว่าผมเทกาวอัดลงไปในกระป๋องนะครับ ปริมาณนะครับครึ่งหนึ่ง อันนี้นะครับจะสามารถใช้ ถ่ายบล็อกขนาดนะครับ 18 คูณ 24 นิ้วนะครับได้ประมาณ 4-5 ใบนะครับด้วยกันสวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำกาวอัดและก็วิธีส่วนผสมของกาวอัดนะครับก่อนอื่นเลยที่ท่านเห็นกระป๋องสีฟ้านี่นะครับคือกาวอัด นะครับเป็นกาวอัดบล็อกสกรีนสำหรับใช้ถ่ายบล็อกนะครับ ส่วนอีกกระปุกหนึ่งนะครับเป็น น้ำยาไวแสงนะครับเมื่อเรา ซื้อกาวอัดมานี้มันก็จะได้น้ำยาไวแสงกับกาวอัดมานะครับต้องผสมกันนะครับทีนี้กาวอัดเนี่ยเวลาเราเลือกซื้อเนี่ยมันก็จะมีอยู่2ชนิดนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปสกรีนสีน้ำนะครับสีเชื้อน้ำหรือว่าสีน้ำมันนะครับสีเชื้อน้ำก็ซื้อกาวอัดธรรมดาทั่วไป ส่วนถ้าจะสกรีนสีน้ำมันก็จะมีคำว่า solvent คือใช้สำหรับสกรีนเชื้อน้ำมันอย่างเช่นสกรีนสี PVC สีพลาสติซอลนะครับหรือสีต่างๆที่ใช้น้ำมันเนี่ยในการล้างทำความสะอาดหรือปรับข้นเหลวนะครับส่วนกาวอัดที่ผมจะผสมให้ดูเนี่ยนะครับเป็นกาวอัดเชื้อน้ำนะครับ เหมาะสมสำหรับใช้กับงานสียางนะครับสีลอยสีจม นะครับหรือพวกกาวฟอยล์ กากเพชรนะครับผงเงินผงทองต่างๆที่เป็นเชื้อน้ำนะครับเรียกว่าสีอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถทำละลายข้นเหลวนะครับล้างออกได้ด้วยน้ำก็สามารถใช้กาวอัดตัวนี้ได้นะครับส่วนการผสมวิธีการผสมก็ง่ายๆมากเลยนะครับเราควรมีกระป๋องแยกออกมาต่างหากนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวกาวกับน้ำยาไวแสงเนี่ย <coughs> เมื่อผสมกันแล้วมันจะทำปฏิกิริยาให้เกิดเขาเรียกว่า accident นะครับสำหรับเป็นฟองอากาศหรือสามารถบูดเน่าได้และก็เสียได้นะครับเมื่อเราผสมแล้วเนี่ยถ้าไว้หลายวันเนี่ยมันจะเน่าเสียแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ผสมแยกอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนเป็นปีเลยทีเดียวนะครับส่วนถ้าผสมแล้วใช้ไม่หมดก็สามารถที่จะนำไปผูกเอาถุงพลาสติกเนี่ยใส่ผูกเอาไว้แล้วก็แช่ในตู้เย็นได้นะครับมันจะทำให้ยืดอายุการใช้งานแต่ถ้าเราผสมเสร็จแล้วก็ใช้เหลือแล้ววางทิ้งไว้ครับไม่เกิน3วันมันก็จะเสียแล้วก็ต้องเททิ้งนะครับไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะครับมันเสี่ยงที่จะหลุดลอกตอนที่เรานำไปสกรีนงานแล้วนะครับ มาเริ่มผสมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเทกาวอัดลงไปในกระป๋องครึ่งกิโลนะครับจำนวนครึ่งกระป๋องนะครับมัน จะเห็นว่าผมเทกาวอัดลงไปในกระป๋องนะครับ ปริมาณนะครับครึ่งหนึ่ง อันนี้นะครับจะสามารถใช้ ถ่ายบล็อกขนาดนะครับ18 คูณ 24 นิ้วนะครับได้ประมาณ 4-5 ใบนะครับด้วยกัน นะครับแต่ถ้าผสมน้อยกว่านี้น่าจะปรับส่วนผสมได้ยากนะครับเมื่อได้ปริมาณกาวอัดประมาณนี้นะครับเราก็ใส่น้ำยาไวแสงเนี่ยนะครับเทใส่ฝาเจ้าตัวขวดน้ำยาไวแสงที่ได้รับการแถมไปเนี่ย นะครับประมาณปริมๆนะฮะ ปริมๆเทแค่2ฝาพอครับ2ฝา นะครับ2ฝา ก็แสดงว่านะครับ กาว1กระป๋องเนี่ยนะครับใส่แบบเนี้ยได้ทั้งหมด4ครั้งนะครับครั้งละ2กระป๋องแสดงว่าใช้น้ำยาตัวเนี้ยนะครับทั้งกระป๋องเนี่ยแค่8ฝาครึ่งกระป๋องก็4ฝานะครับเศษ1/4กระป๋องก็2ฝาตามที่ผมผสมมันก็จะเป็นสัดส่วนประมาณ1:10นะครับวิธีการคนง่ายมากครับการคนเราก็เอาไม้พายเนี่ยนะครับใส่ลงไปแล้วก็คนนะครับ มันจะวิธีเทคนิคการคนให้เราหมุนไปคนหักคนไปในทิศทางเดียวกัน นะครับไม่ว่าจะทางซ้ายหรือทางขวาแล้วแต่ถนัดนะครับแต่ควรที่จะคนไปเรื่อยๆนะครับ ที่ทิศทางเดียวกันไม่ควรคนไปคนมาเนื่องจากนะครับเรา มันจะเป็นฟองอากาศเยอะนะครับเมื่อเราตีอากาศเข้าไปด้วยมันจะเป็นฟองอากาศเยอะ นะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากที่เราผสมกาวคนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเมื่อเราทิ้งกาวไว้ประมาณ10 นาที 15 นาที จะเกิดฟองอากาศ ก่อนที่เราจะนำไปปาด ด้วยรางปาดกาวอัดที่บล็อกนะครับเราต้องมาคนซ้ำเพื่อให้ฟองอากาศเหล่านี้มันแตกตัวหายไปนะครับไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาในระหว่างที่เราเอาไปฉาบไว้กับบล็อกสกรีนเนี่ยมันจะเกิดเป็นรูนะครับ เนื่องจากฟองอากาศพวกนี้มันจะแตกออกแล้วก็จะเป็นรูเรียกว่าเป็นตามดทำให้เราต้องมาตกแต่งลายลำบากนะครับแต่กาวฟองอากาศพวกนี้ถ้าเราวางทิ้งไว้ปิดฝาไว้ให้เรียบร้อยนะพรุ่งนี้มันก็จะหายไปหมดพรุ่งนี้จะปาดกาวง่ายมากนะครับแต่ งานด่วนก็ต้องใช้กันเลยนะครับ ก็คนซ้ำเพื่อให้มันเป็นฟองหายไปนะครับแล้วก็สามารถนำมา ถ่ายบล็อกได้เลยเดี๋ยวผมเก็บเอาไว้นะครับ ถ้าเราใช้ไม่หมดนะครับให้นำไป ใส่ เก็บไว้ในที่อุณหภูมิเย็นนะครับต่ำกว่า3องศานะครับมันก็จะช่วยให้ยืดอายุการใช้งานของกาวไปได้นะครับอย่าวางทิ้งไว้อุณหภูมิปกตินะครับกาวมันจะเสีย ได้นะครับ ก็ขอจบคำอธิบายเกี่ยวกับกาวอัดไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ